กลับมาช่วงนี้ติดตามความคืบหน้าคดีกำนันนกนะครับจากกรณีการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวที่หลายคนยังคงจำกันได้นะครับวันนี้เนี่ยมาสู่วันที่พนักงานสอบสวนนะครับมีการส่ง2สำนวนคดีนี้ให้กับอัยการสูงสุดนะครับโดยแยกเป็นคดีกำนันนกฆ่าผู้อื่นและอีกหนึ่งคดีก็คือมีการฟ้องตำรวจ 21 นายในความผิดมาตรา 157 นะครับซึ่งทางอัยการสูงสุดเองก็ยืนยันว่าจะสามารถส่งฟ้องทันเวลาทั้ง2ศาลนะครับท่านผู้ชมครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามพร้อมคณะทำงานนำสำนวนคดีนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนก2สำนวนส่งมอบให้สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับโดยแบ่งเป็นคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยมีนายธนัญชัยหมั่นมากหรือหน่องที่ถูกวิสามัญ กับกำนันนกร่วมกันเป็นจำเลยรวมทั้งสิ้น7แฟ้มหรือประมาณ 3,087 แผ่นนะครับแล้วก็สำนวนคดีเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 ที่มีพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขสารวัตรสืบสวนสภ.กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครกับพวกตำรวจนะครับที่มีการร่วมกันช่วยเหลือกำนันนกหลบหนีและทำลายพยานหลักฐาน คดีนี้เนี่ยรวมทั้งสิ้น9แฟ้มหรือประมาณ 4,070 แผ่นนะครับ ส่วนทางด้านของคุณประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมด้วยพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบสำนวนก็มีการแถลงข่าวการรับสำนวนในครั้งนี้โดยเปิดเผยนะครับว่าทั้ง2สำนวนเป็นสำนวนที่สืบเนื่องจากการเสียชีวิตของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรตำรวจทางหลวงหรือว่าสารวัตรแบงค์นะครับที่ถูกนายหน่องลูกน้องของกำนันนกใช้อาวุธปืนยิงถึงแก่ความตายในงานเลี้ยงวันเกิดของกำนันนกซึ่งเหตุเกิดขึ้นต่อหน้าตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงเป็นจำนวนมากโดยสำนวนแรกมีผู้ต้องหา2คนก็คือนายหน่องลูกน้องของกำนันนกที่ถูกวิสามัญไปแล้วนะครับก็จะถูกกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในหมู่บ้านหรือชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ ส่วนตัวของกำนันนกถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้จ้างวานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นนอกจากนี้ครับกำนันนกเนี่ยยังถูกกล่าวหาในสำนวนที่2ด้วยโดยถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในชั้นสอบสวนในหน่องถึงแก่ความตายไปแล้วส่วนกำนันนกปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาซึ่งขณะนี้กำนันนกอยู่ระหว่างการฝากขังจะครบฝากขังครั้งที่6วันที่19พฤศจิกายนนี้นะครับส่วนสำนวนที่2ผู้ต้องหาทั้งหมด28คนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ส่วนผู้ต้องหาบางส่วนอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งอัยการจะนัดหมายวันฟังคำสั่งของอัยการอีกครั้งในภายหลังนะครับ
ค่ะก็ยืนยันนะคะว่าคดีนี้นั้นเป็นคดีที่สำคัญเป็นการกระทำที่อุกอาจผู้เสียชีวิตก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็เกิดเหตุต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นจำนวนมากดังนั้นทางอัยการก็จะตั้งคณะทำงานขึ้นมารับผิดชอบทั้งสองสำนวนเพื่อที่จะตรวจสำนวนให้ละเอียดรอบคอบแล้วก็รวดเร็วรวมไปถึงก็จะเร่งมีความเห็นให้ทันภายในกำหนดการครบฝากขังผู้ต้องหาครั้งที่ 7 อย่างแน่นอนนะคะโดยมีกำหนดการออกมาประมาณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นคดีนี้ให้ความมั่นใจได้ว่าละเอียดรอบคอบรวดเร็วแน่นอนนั่นคือประการแรกนะครับ ประการที่2ก็คือว่าถ้าหากมีข้อขัดข้องจะให้มีการสอบให้มันกระจ่าง ทางท่านพนักงานสอบสวนคือท่านอเนกเนี่ยท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้ ท่านรู้อยู่แล้วว่ากรอบเวลาเนี่ยกฎหมายอย่างที่ท่านอธิบดีได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า 12 4 เป็น 4 18 10 แล้วก็ 7 ฝาก 12 7 เป็น 8 14 เราเหลือเวลาทำงานอยู่อีกประมาณ 16 17 วัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า อะไรก็ตามที่จะหากไม่ให้เกิดความเสียหายต่อความยุติธรรมเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะที่ดำเนินการให้อยู่ในกรอบกฎหมายอยู่แล้ว อย่างน้อยสุดสิ่งที่ต้องเราตระหนักตลอดคือ 1 คดีนี้เป็นคดีสำคัญ 2 พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ 3 กรอบระยะเวลาตามกฎหมาย ทุกคนตระหนักว่าจะต้องดำเนินการแล้วเสร็จ 4 ผู้รับผิดชอบทั้ง2หน่วยงานนั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้ ให้ความมั่นใจกับสังคมได้ครับ
มันก็ให้ความมั่นใจนอกจากนี้ค่ะทางคดีนี้เองยังมีการฟ้องผู้ต้องหาโดยเฉพาะกำนันนกรวม2ศาลก็คือศาลอาญาในสำนวนที่1และศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในสำนวนที่2นะคะซึ่งอัยการก็จะขอให้ศาลนับโทษทั้ง2คดีต่อกันเป็นแนวทางในการดำเนินคดีของอัยการค่ะ
ขณะที่ทางด้านของคุณวัชรินทร์ ภานุรัตน์นะครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดที่เข้าไปร่วมสอบสวนทำสำนวนร่วมกับตำรวจก็เปิดเผยว่าคดีนี้ถูกนำไปเทียบเคียงกับคดีของ DSI โดยตั้งอัยการเข้าไปร่วมสอบสวนเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ผู้บังคับการปราบปรามทำหนังสือไปยังอัยการสูงสุดและมีความเห็นส่งอัยการเข้าไปร่วมตรวจดูสำนวนว่าข้อหาอะไรที่ยังขาดต้องเพิ่มเติมประเด็นไหนบ้างนะครับยืนยันว่ามั่นใจในสำนวนที่นำมาส่งมอบในวันนี้เป็นสำนวนที่สมบูรณ์แบบมั่นใจในพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมมามีความละเอียดรอบคอบแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของอธิบดีอัยการผู้ตรวจสำนวนแต่ละสำนวนว่าจะสั่งสอบเพิ่มเติมในเรื่องไหนอีกหรือไม่เพื่อให้เกิดความรอบคอบเป็นธรรมและเที่ยงธรรมกับทุกฝ่ายมากที่สุดนะครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย